สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็ก เมนูวันนี้เป็นแกงส้มผักรวมนะคะ ผักรวมวันนี้ก็จะเป็นฟักเขียวหรือว่าฟักแฟงค่ะ แล้วก็กะหล่ำดอกค่ะ แกงส้มผักรวมปลากระป๋องค่ะ ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปลากระป๋อง ส่วนเครื่องแกงก็จะมีหอมแดง มีพริกนะคะ กะปิค่ะ น้ำมะขามเปียกเอาไว้ใส่นะคะ ตอนสุดท้ายเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ <coughs> แต่ตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วค่ะ ก่อนตำเครื่องแกงเราจะเอาผักที่สุกยากมาใส่ก่อนนะคะ นำหัวไชเท้าแล้วก็ฟักแฟงหรือว่าฟักเขียวนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ พอเราตำเครื่องแกงเสร็จนะคะ ผักของเราก็สุกพอดี ปิดฝาไว้นะคะ แกงส้มแต่ละภาคนะคะ ก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็พริกแกงส้มแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางสูตรก็จะใส่กระชาย ใส่ตะไคร้เนาะ บางสูตรก็ใส่แค่กระชาย ตะไคร้ไม่ใส่ แล้วก็สูตรที่ป้าเล็กทำนี่ใส่แค่พริกกับหอมแดง แล้วก็กะปิเท่านั้นนะคะ บางที่บางสูตรก็จะใส่เป็นปลาเค็ม บางสูตรก็จะใส่ปลาร้านะคะ ซึ่งก็เป็นแกงส้มเหมือนกันค่ะ ไม่ผิดนะคะ เราตำพริกแกงของเรานะคะจนละเอียดแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะทุกคน เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ เราไม่ได้ทำขายนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเอาเนื้อปลากระป๋องนะคะ ใส่ลงไปในพริกแกงค่ะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ จะได้ตำง่ายๆ ส่วนน้ำนะคะ เราก็เอาไปลงในหม้อแกงได้เลยค่ะ แกงส้มปลากระป๋องนะคะป้าเล็กชอบมากๆ เราจะใส่วัตถุดิบอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือว่ากุ้ง หรือว่าจะใส่แค่ปลากระป๋องแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อร่อยแล้วค่ะ ปลากระป๋องทำให้แกงของเรานะคะ มีสีสวยเนาะน้ำแกงนะคะ เพราะว่าน้ำปลากระป๋องเขาจะมีสีใส่กะปิค่ะ พริกแกงที่ตำใช้ได้แล้วค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เนื้อปลาของเราก็ละเอียดแล้วก็ฟูแล้วค่ะ นำไปแกงได้เลยค่ะ ผักก็สุกพอดี ใส่กะหล่ำดอกลงไปเลยค่ะ กะหล่ำดอกก็จะเป็นอีกหนึ่งผักที่สุกเร็วพอสมควรนะคะ เราก็ตักน้ำร้อนในหม้อนะคะ ลงไปละลายพริกแกงของเรานะคะ พริกแกงต้องละลายก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ยกครกเทลงหม้อได้เลยค่ะ น้ำปลากระป๋องที่เราเหลือไว้นะคะ เอามาใส่หม้อได้เลย ใส่น้ำปลากระป๋องลงไปแล้วก็คนแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ ถ้าใส่หมดเกิดเปรี้ยวเกินไปจะแก้ไขยากค่ะ ใส่น้ำปลาและน้ำมะขามเปียกแล้วเราก็จะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไป2ช้อนก่อนค่ะ ทุกอย่างป้าเล็กจะค่อยๆทยอยใส่นะคะ ก็ทำไปชิมไปค่ะสำหรับครัวบ้านป้าเล็กเนาะ ชิมรสชาติค่ะ
ก็แล้วแต่แม่จะไปเปิดวันไหน
ยังไม่เปรี้ยวนะคะ ป้าเล็กขอใส่มะขามทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลทราย เพิ่มน้ำปลานะคะ คนแล้วก็ชิมใหม่ค่ะ เพิ่มน้ำปลาอีกนิด รอบนี้ก็ได้รสชาติถูกใจแล้วค่ะ หลังจากที่ได้รสชาติถูกใจแล้วป้าเล็กก็จะเคี่ยวต่ออีกนิดให้น้ำแกงซึมเข้าเนื้อผักนะคะ จะได้อร่อยค่ะ